ด็กจ๋าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณครูใหม่พิสมัยดีมากค่ะ
เด็กๆจ๋าวันนี้เราเจอกันวันอะไรคะ
วัน
วันอะไรคะ
วัน
พฤหัสบดี
สีส้ม
วันนี้คุณครูใส่ชุดอะไรมาคะ
ใส่ชุดกีฬา
อ๋อใส่ชุดกีฬา ก่อนที่วันนี้คุณครูมีกิจกรรมมาให้เด็กๆทำ
เย้
ก่อนที่เด็กๆจะทำกิจกรรม เอ๊ะคุณครูเห็นเด็กยังไม่พร้อมเลยทำยังไงนะเด็กๆจ๋า
จ๋า
มือมือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่ มือมือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่ และสลับและสลับกันไป และสลับและสลับกันไปตบตักตบไหล่ตบมือมือ เยี่ยมมากค่ะ
จ๋า
ก่อนที่เราจะออกกำลังกายเรามา ออกกำลังกายเบาๆก่อนเนาะ
ค่ะ
เอ๊ะไหนนิ้วเราอยู่ไหนนะ ไหนชูนิ้วขึ้นมาสิคะ ไหนนิ้วที่ใหญ่ที่สุดนิ้วอะไรลูก
นิ้วโป้ง
นิ้วโป้งกระดุกกระดิก นิ้วชี้กระดุกกระดิก นิ้วกลางกระดุกกระดิก นิ้วก้อย ใช่นิ้วก้อยหรือเปล่าเอ่ย
ไม่ใช่
ไม่ใช่ นิ้วอะไรคะ นิ้วนางกระดุกกระดิก แล้วก็ นิ้ว ก้อยกระดุกกระดิกเยี่ยมมากมีนกอยู่สองตัว ตัวหนึ่งชื่อแจ็ค ตัวหนึ่งชื่อจิ๋ว แจ็คก็บินไป จิ๋วก็บินไป แจ็คก็บินมา จิ๋วก็บินมา
สบายดีไหมสบายดีไหม
เยี่ยม ทีนี้ก่อนที่เราจะทำกิจกรรมอย่างอื่น เดี๋ยวคุณครูให้เรายืดเส้นยืดสายก่อนเอาไหมคะ
เอา
ทั้งหมดแถวตรง ลุกเลยจ้า อยู่กับที่ตัวเองตรงนี้นะคะ ก่อนเราจะยืดเส้นยืดสายทำกิจกรรมอย่างอื่นเราต้องทำอะไรบ้างลูก ไหนลอง สะบัดมือทำแบบไหน เอามือสะบัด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 ขึ้น สะบัดลงข้างล่างไหนสะบัดไปข้างหน้า สะบัดไปข้างหลัง สะบัดไปข้างซ้าย สะบัดไปข้างขวา หมุนเอวไปข้างซ้ายหนึ่ง
สอง
3 4 5 6 7 8 9 10โอ้เยี่ยมมากค่ะ เยี่ยมให้ตัวเองหน่อยค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ก่อนที่เราจะทำกิจกรรมอย่างอื่น ทำกิจกรรมพื้นฐานกันแล้วต่อไปเป็นกิจกรรมตามข้อตกลง คุณครูจะให้เด็กๆเล่นเกม ก่อนที่เราจะเล่นเกมเรามาทำกิจกรรมอย่างอื่น เรามาทำข้อตกลงกันก่อนนะคะ
ค่ะ
กิจกรรมต่อไป คุณครูจะให้เด็กๆวิ่งอิสระตามพื้นที่นี้ได้เลยนะคะ คุณครูจะร้องเพลง ถ้าคุณครูหยุดร้องเพลงปุ๊บให้เด็กๆหยุดอยู่กับที่นะคะ แล้วคุณครูจะมีผ้าให้เด็กๆหนึ่งผืน เดี๋ยวคุณครูจะออกคำสั่งให้เด็กๆทำตามที่คุณครูสั่งนะคะ ได้ไหมคะ
จ๋า
เด็กๆมีอุปกรณ์คืออะไรคะ
ผ้าเช็ดหน้า
ถ้าคุณครูข้อตกลงของเราคืออะไรคะ เดี๋ยวคุณครูจะทวนข้อตกลงของเราหนึ่งรอบ คุณครูจะร้องเพลงพร้อมเคาะจังหวะ ถ้าเพลงจบ ให้เด็กๆหยุดอยู่กับที่ แล้วทำตามที่คุณครูสั่งนะคะ
ค่ะ
ข้อตกลงก็คือให้เด็กๆแกว่งผ้า แกว่งผ้า
ห้ามโดนเพื่อน
ห้ามโดนเพื่อนเข้าใจไหมคะ
เข้าใจ
วิ่งได้เดินได้ตามอิสระเลยเข้าใจไหมคะ
เข้าใจ
แต่ยังไงคะ
ห้ามโดน
โอเค แต่ห้ามโดนเพื่อน เด็กๆรับทราบแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะร้องเพลงให้ฟังหนึ่งรอบเริ่ม ลมเพลมพัดโบกสะบัดพัดมาไวไว ลมเอ๋ยลมพัดอะไร ลมเอ๋ยลมพัดอะไร คุณครูจะบอกให้ ลมพัดให้เด็กๆพับผ้าเป็นสี่เหลี่ยมปฏิบัติ
ปฏิบัติงาน
ไหนไหนผ้าเป็นสี่เหลี่ยมอ้าวเร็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 วอ้าวคนไหนเก่งนะ
แล้ว
โอเค ไหนดูสิคะ ว้าวกล้วยพับผ้าเป็นสี่เหลี่ยมได้ แสดงว่าเด็กๆเข้าใจกติกา เยี่ยม
ได้แล้ว
กล้วยกันตองฟ้าเยี่ยม ไหนได้ไหมคะ โอเค แม็กก็เก่ง โอเค เด็กๆสามารถทำตามที่คุณครูสั่งได้ เยี่ยมค่ะ ทีนี้เด็กยืนอยู่กับที่ต่อ วางผ้าเช็ดหน้าลงเดี๋ยวคุณครูจะร้องเพลงอีกรอบนึงจ้ะ ลมเพลมพัดโบกสะบัดพัดมาไวๆลมเอ๋ยลมพัดอะไร ลมเอ๋ยลมพัดอะไรคุณครูจะบอกให้ ให้เด็กๆขยำผ้า ขยำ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 ได้ไหมคะ
ขยำได้
ไหนดูซิโอเค ค่ะเยี่ยมมากค่ะ เยี่ยม อ่ะ กิจกรรมเมื่อกี้คุณครูให้เด็กๆพัก ยืดขาได้ค่ะ ยืดขาออกมาค่ะ ยืดเส้นยืดสายยืดขาสะบัดแขน หายใจเข้าลึกๆหายเหนื่อยหรือยังคะ แล้วเก็บขาเข้ามา เมื่อกี้กิจกรรมที่ผ่านมาตั้งแต่กิจกรรมพื้นฐาน ข้อตกลงและตามคำสั่งเด็กๆทำอะไรได้ไหมคะเมื่อกี้ ทำอะไรได้คุณครูให้เด็กๆพับอะไรคะเมื่อกี้
พับผ้าเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็ขยำ
ว้าวเก่งมากเลยกิจกรรมนี้เด็กๆได้ทำอะไรบ้างลูกได้ออกกำลังกายไหมคะ ออกตรงไหนบ้างได้ส่วนไหนบ้าง ได้ไหล่ได้อะไรลูก ได้สะบัดอะไรด้วยลูก
สะบัด
ได้อะไรด้วยเมื่อกี้ขยำผ้าใช่ไหมคะ กิจกรรมนี้ทำให้เราแข็งแรงไหมคะ มาเป็นกิจกรรมเคลื่อนไหว ซึ่งทำให้เด็กๆได้ออกกำลังกายทุกส่วนเลย นะ และเด็กๆสามารถปฏิบัติตามคำสั่งของคุณครูได้ ตบมือเยี่ยมให้ตัวเองหน่อยค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เยี่ยม เด็กๆน่ารักเด็กๆเก่งมาก คุณครูขอขอบใจเด็กๆทุกคนที่ให้ความร่วมมือสำหรับวันนี้ และถ้ามีกิจกรรมหน้าเดี๋ยวคุณครู มานำเด็กๆทำอีกนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ